ไม่หยังหึ อะไรลูก อืม มึงเด้อว่าซั่นมึงเด้อแมวเป่านี่ เออ เออ มึงเด้อแมวเป่านี่ สิให้เปิดประตูเด้แต่เฮาบ่เปิดเพราะว่า มันมีแมวเป่า <laughs> อยู่ข้างนอกตัวหนึ่ง เนาะอีแม่เลยบ่เปิดประตูให้นาง ไม่ไปหรอกลูก เออบ่ต้องไปดอก พุ่นน่ะ เสียงครู ได้ยินบ่ อืม บ่ไปดอก มึงเด้อว่าซั่นมึงเด้อ อืม มึงเด้อว่าซั่น บ่ไปดอกลูกบ่ไป มันสิไปตีเขาจั่งใด เขาย่างกายเรือนซื่อๆก็ยาก มึงเด้อ จ่มเพิ่นจ่ม อืม เดี๋ยวแม่เปิดให้จักหน่อยก่อนห้านาที เด้อให้เขาไปไกลๆก่อนแม่เดี๋ยวแม่เปิดให้ลูก พุ่นน่ะ เสียงจ่ม เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ใจเย็น